ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่เรา จะพูดถึงเรื่องของการ generate ตัว robot นะครับ ตอนนี้ก็มีการคำนวณมาที่ประมาณเก้าล้านเจ็ดแสนครั้งครั้งเนาะ แล้วก็ตัว robot ที่ ผ่านการคำนวณประมาณ แปด ล้านกว่ารอบนะครับ ที่ผ่านเข้ามาก็ประมาณ แปดพัน ครั้ง แล้วก็มีตัว top นะครับ จะเห็นว่า สอง ตัวนี้เนาะ ทำกำไรประมาณ สี่พัน กับ สามพัน ในพอร์ต หนึ่งหมื่น เล่น ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ มันก็ราวประมาณ ห้าร้อย น้อยมากนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ return สองดาวประมาณ หกกับเจ็ด ตรงนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เส้น equity curve ก็ดีสวย ทำกำไรนะครับ มั่นคงแทบทุกเดือนยกเว้นเดือนพฤศจิกเนาะ ส่วนอีกตัว สามเก้าแปด ก็ดีทำกำไรทุกเดือนเลยนะครับ time frame หนึ่งนาทีเนาะ เดี๋ยวนี้ผมจะดาวน์โหลดแล้วก็เดี๋ยว แจกไว้นะครับใน Google Drive นะครับ ใครต้องการใช้ก็สามารถเอาไป โหลดใช้ได้เลยฟรีนะครับ ตั้ง เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า เลยแล้วกันเนาะ ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ ไม่ถึง สิบ ล้านดีเดี๋ยวก็เฉียดนะครับ ประมาณ เก้า ล้านเจ็ดแสนกว่ารอบนะครับ สองตัวตัวท็อปเนาะ ผมว่าเอา เดี๋ยวก็จะคัดให้นะฮะ เพื่อนๆก็ลองกดลองไปใช้ดูได้นะครับ ส่วนตัวผมใช้มันก็ work เนาะ ทั้งสี่ทั้งห้าเลย อ่า เดี๋ยวโหลดไป โอเคครับ สวัสดีครับ